โอ้โห หลุด
เอาไว้ก่อนไหมนะ
เอาเลยแหละเอาไปแกงใส่หมู
นี่แหละครับขาดสิได้บินมาคือนกเจ้าครับผม
<laughs> อยู่ในบ้านก็ยังได้กินเห็ดขอนหน่อย
ครับผม อาหารทิพย์อาหารเทวดาครับผมอาหารม่วนนี่
อุ้ยดอก
ถือว่า
หนาขาใหญ่ ปานเห็ดขอนป่าเนาะจ้ะ
แม่นครับ ใส่เห็ดครับผม
เสียงวัยรุ่นทางไหนเนาะ
วัยรุ่นข้างบ้าน
<laughs>
อ๋อบ่ว่ากันครับผมอยู่นำบ้านก็มีเสียงรถเสียงเรือแน่ละ ผักคะใส่ผักอีตูครับผมโอ้ยหอมหอมครับผม
สวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ะกัญจภาพพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเก็บเห็ดขอนนะจ้ะมื้อนี้เป็นเห็ดขอนขาวเด้อจ้ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับพาพญายใหญ่ FC เบิร์ดสุขุสุคนครับผมพ่อแม่พี่น้อง มาหาเห็ดครับผม มื้อนี้มาเก็บเห็ดขอนตอม่วงเลาะบ้านครับผม
แม่นอยู่ในบ้านเนาะจ้ะ
เลาะเฮือนเลยครับไปลุ้นไปชมนำกันครับสิมานบ่
ไปจ้า
ไปครับเก็บแล้วก็สิ แกงให้เบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมไปเลยครับ
เห็ดขอนขาวเด้อจ้ะ
ครับผมงามๆเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะอ่อนๆเนาะจ้ะ
ครับผม งามดีครับ
แกงแซ่บๆเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ออกเป็นเงาเลย
เอ้ยเก็บอยู่เฮือนครับผม
แม่นจ้ะ
ตอม่วงเนาะน้องเพ็ญเนาะ
โอ้ยออกเป็นเงาเป็นเงาเลย
แกงแซ่บๆครับผม เอองามแฮง
น้อยๆก็เอา กำลังหมุนขึ้นก็มีเนาะจ้ะ
แม่นครับ
โอ้โหหลุด
เอาไว้ก่อนไหมนะ
เอาเลยแหละเอาไปแกงใส่หมู ขาเพิ่นยาวอยู่
ตากันงาม
อุ้ย
พี่กายก็เก็บอยู่เนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ พี่กายเนี่ยเกือบเต็มตาเนาะ
คันอากาศร้อนเต็มที่มันก็สิออกครับผม
มันเจ๊ล่ะ
ครับเพิ่นมา คล้ายๆว่ามา
มาให้กิน
ให้กินมาให้อยากครับผม
ดอกหนาแฮงเนาะจ้ะ
ดอกนาขาใหญ่ หอมๆครับผม ตอบักม่วงครับผมอยู่รอเฮือนนี่แหละ ปลูกกกอันนั้นไว้
ม่วงเนาะจ้ะแล้วก็ตัดเนาะ
ครับ แล้วก็ตัดแล้วก็ปลูกกัน ดอกไม้ไว้ในนี้ครับผม เป็นดอกโป๊ยเซียนเนาะ
เพิ่นก็จุ่มเนาะจ้ะ
ครับเพิ่นซุ่มเพิ่นก็ออกมานี่2 ปีแล้วครับผม
อุ้ยจุ่มเหงาเลยบ่ พู้นน่ะดอกหนาๆเนาะจ้ะ
ถ้าเก็บอยู่เฮือนเลยครับผม เก็บใกล้ๆบ้าน
พู้นน่ะ
แต่ว่าก็สิออกอีกอยู่นี่
ออก
เนาะ
ออกสองรอบ
สองรอบ
อุ้ย
เพิ่นก็สิท่าออกรอบน้ำฝนนำครับรอบหนึ่ง
ปีกายก็สองเนาะจ้ะ
ปีกายก็สองรอบ ปีนี้เอาแบบพอดีแกงเลยครับ ปีกายนี่แกงใส่หน่อไม้
แม่นแซ่บเนาะจ้ะ พู้นน่ะอุ้ยดอกหนาๆอ่อนเด้อจ้ะ
อ่อนแล้วเนาะ
แกงกับพลอยเนาะบ่แข็งเนาะจ้ะ
บ่แข็งครับ เป็นม่วงก็ม่วงเขียวเสวยเนาะน้องเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ม่วงมันครับผม แต่ว่างามแฮงว่ามันปลูกไว้แต่ว่าบ่ได้ปลูกครับผม
เกิดเองเนาะจ้ะ
เบิ่งทีละเงา
พู้นน่ะ
งามแฮง
ปื๊ด ตอก็บ่ใหญ่ดอกเนาะจ้ะ
แม่นครับ
คันมีหลายๆตอของหน่อย
พู้นน่ะ
พู้นน่ะปื๊ด
งามเนาะ บ่ได้บายเฮ็ดมาดนแล้วครับผม
ปานเฮ็ดปลูกแต่ว่าบ่ได้ปลูกเนาะจ้ะ
<laughs> นะ เบิดเลย นะครับ
เครื่องตา
เก็บมาก็ได้ซ้ำนี้ครับเดี๋ยวจะเอาไปแกงครับผม
แม่นจ้ะ ปาดตีนเนาะจ้ะเบิ่งเหงาเฮ็ดเด้อจ้ะ ได้แกงบักใหญ่เนาะจ้ะ
มีดบ่เข้าบ่
โอ้ยปาดขาเฮ็ดบดเนาะ
บ่ เห็ดบดเห็ดขอนขาวครับผม งาม
พอดีแกงกินเสาเนาะจ้ะ
แกงกินยามมื้อเช้าแซ่บๆหอมๆครับผม
ขาเพิ่นยาวแต่ว่าบ่แข็งเด้อจ้ะ
ครับปาดขาดังสวดสวดนะแม่
ปาดขาเฮ็ดดินเด้หน่อย ใกล้แล้วละฝนใกล้สิตกแล้ว
ทำท่าทำทรงมาลายมือเลยนี่แหละครับขาดสิได้บินมาคือนกเจ้าครับผม
อยู่ในบ้านก็ยังได้กินเห็ดขอนหน่อย
ครับผม อาหารทิพย์อาหารเทวดาครับผมอาหารม่วนนี่
อุ้ยดอก
ถือว่า
ดอกนาขาใหญ่ ปานเห็ดขอนป่าเนาะจ้ะ
แม่นครับ ผักอีตูบ่น่ะ
แม่น
ผักคุณตู
ใส่แกงเห็ดหอมๆใส่ส้ม อ่อนๆเนาะจ้ะ ส้มติ๋ว
ส้มติ้วก็กำลังปรุง
บ่ได้
คาดว่าบ่โดนดอกเห็ดนี่
บ่ได้เก็บดอกเพิ่นมาเนาะ
แม่นครับ
แกงใส่กันแซ่บ
ดอกติ้วก็หลายครับแต่ว่า
บ่ได้เก็บ
ยอดก็หลาย แต่ว่าเห็ดแดงสีคือบ่ออกจังว่า
เบิ่ง งามแฮะ
ฝนบ่ตกเนาะ ก็เลยบ่ออก
ฝนบ่ทันตกพอเทื่อเนาะจ้ะ
เฮ็ดแล้วก็สิแกงเลยครับผม เอาแบบ
สดร้อนๆ
แม่นครับหอมๆ แต่ว่าเห็ดตอม่วงตอนนี้แกงแซ่บอ่อนนิ่มเนาะ
แม่นจ้ะขาเพิ่นก็บ่แข็งเนาะจ้ะบ่คือเห็ดแบบเพิ่นปลูกเนาะ
แม่นครับ
เห็ดปลูกขาเพิ่นสิกินบ่ค่อยได้
นิ่มครับผมเห็ดตอน
ตัวนี้นิ่ม อ่อนจ้ะ
เป็นตอนม่วงเขียวเสวยครับผม โอ้เสียงรถว่าน้องเพชร มาแห้งเนาะรถนี่เนาะ ใกล้สิสงกรานต์แล้วครับผม
แม่นจ้ะ
มื้อนี้ก็วันที่
20
21เนาะครับผม21ครับผมมีนามาพบมาพ้อมนต์เสน่ห์คนบ้านป่ากับน้องเพ็ญอยู่เฮือนเด้อครับมื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเด้อจ้ะ
แต่ว่ามื้อแลงบ่แน่เนาะ อาจจะไปหาใส่เบ็ดครับผมมื้อแลง
ใส่เบ็ดใส่หม้องคือเก่าเนาะจ้ะ
ครับผมก็ ขอบคุณที่ FC ทุกท่านเป็นห่วงเป็นใยเด้อครับเพราะว่าเข้าป่า ระวังงูระวังตะขาบ ครับผมก็ ขอบคุณครับผมที่เป็นห่วงก็
อุ้ย
ลูกหลานก็ระวังอยู่ครับก็ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าให้เอาบักนาวครับติดตัวไว้นำ เข้าป่า
ก็เอาถูกรอบเนาะจ้ะ
ครับผมก็ได้เอาไปทุกรอบอยู่ครับ กันงูกันแมงครับผมกันสัตว์มีพิษครับผมเพราะว่า คนบ้านป่าสิรู้จักวิธีแก้ครับผม แก้เคล็ดเพิ่น ก็สิได้ใส่บักนาวครับผม บางคนก็สิใส่เป็นกระเทียมครับกระเทียม ติดโตไปนำครับผมกระเทียม นี่ก็กัน อสรพิษได้คือกันครับผม เพราะว่าคนบ้านป่าเพิ่นสิมักนิยมใส่แบบนั้น กันพวก แมลงสัตว์กัดต่อยได้ครับผม เอาไปแกงเนาะบัดนี้ให้น้องเพ็ญไปล้างก่อนเด้อครับจะข้าว
แม่นจ้ะ ก็ได้เตรียมอุปกรณ์แล้วแหละเนาะจ้ะ
ครับผมน้ำยานางครับขาดบ่ได้
แม่นจ้ะ
คันอยากให้แซ่บครับผม น้ำยานางคุ้นๆค้างเลยไหม ก็มีพริกครับผม พริกตำ ใส่ละหอมบ่ได้ตำใส่บ่
จะเอาใส่น้ำกรด
นะใส่ เข้าไปเลยครับ
ใส่ล้อพอ
ใส่ล้อนำบ่
จ้ะ
ใส่ล้อ ปั๊บ นี่
ถ้าให้น้ำเดือดก่อนเนาะจ้ะ
ถ่ายเดือดก่อนบ่ ฮะ ครับใส่สมเลยเด้อครับ ส้มติวครับโอ้ส้มติว
ส้มติวส้มติวอีหยัง
ส้มติวครับผมเอาอีแม่เอาใส่
เดี๋ยว
ใส่เลยครับใส่เลยนี่
บ่ได้ใส่เบิด
ฮะ ครับผมน้ำยานางเดือดเหนียวเหนียวครับผมพูดนะ
เดือดเต็มที่เอาเห็ดใส่เนาะจ้ะ
ใส่เลยครับ
ใส่แล้วก็ปรุง
ใส่เห็ดครับผม
เสียงวัยรุ่นทางไหนเนาะ
วัยรุ่นข้างบ้าน
<laughs>
อ๋อบ่ว่ากันครับผมอยู่น้ำบ้านก็มีเสียงรถเสียงเรือแน่ละ พูดนะได้หม้อหนึ่งครับผม
บ่ทันยบ
หม้อใหญ่ๆครับผม พอดีครับผมพอดี
พอดีแล้วง่ายเนาะจ้ะ
พอดีแล้วง่ายครับผม ครับผมขาดสิได้นี่แหละครับผมขาดสิได้กินกับบ่ยาก
บินมาคือนกเจ้า
เอาแนวนัว
ไปเลยเนาะ
ใส่ตัว
อุ้ย
บ่ใส่สิเอาไว้เฮ็ดหยังซื้อ
ใจ
น้ำนัวครับผม
ขาดบ่ได้เด้อจ้ะ ตัวนี้ตวง จิโพด
ปลาร้าแซ่บ ปลาร้านัวใส่ลงไปครับผม ถ้าให้เฮ็ดยุบจะข้าวข้นมื้อแม่ จังสิเอาชะอมครับผมมาใส่ชะอมลูกชายไปหาอยู่
มีบ่ดอก
จักสิได้จักบ่เนาะถ้าเบิ่งก่อน
ใส่กระแสบเนาะจ้ะ
ครับ
จ้ะเดือดเต็มที่แล้วเด้อจ้ะ
ได้ละ
สุกแล้วเนาะอ้าย
บ่ใส่บ่ผักขา
ใส่แล้วเนาะ
ผักขาได้มาน้อยหนึ่งครับผม
โอ้ไหนก็ใส่หน่อยๆมันจะหอม
เอาคือบ่ผักขาใส่ก่อน ผักขาใส่ผักอีตูครับผมโอ้ยหอมหอมครับผม สุดยอด
เป็นตาแซ่บคัก
รอก็มี
รอกันนี่
เบิ่งสิ
จิ้มจังได้ใส่หอมเดียว
เนี่ย แกงเห็ด
หน่อยบ่
โอ้ยแซ่บเลย จิ้มเบิ่งเจ้า
หน่อย บ่ แปรงฟันมา
ฮะ
แปรงฟันมาจิ้มบ่ฮู้เรื่อง
บ่ แซ่บครับแซ่บ
เอ้ย
ฮะ
ปรุง
ปรุงตัว ปรุงไว้สักก่อน ตักครับผมเอ้าคือบ่ใส่ถ้วย
ใส่นี่ละ เทเลยไปจัง สิพา
ปาโถ
เด็กกะละมังหน่อยหนึง
ได้
อุ้ยเป็นตาแสบแฮะ
กระซ้ำหนึ่ง ครับผมก็สิขออนุญาตเด้อครับบัดนี้กินข้าวครับผมแต่ว่าลูกหลานบ่ได้กินให้เบิ่งครับผม ต้องขอโทษขออภัยนำครับ ครับผมก่อนเสียมลาพาจากเด้อครับคลิปนี้ก็ ถือว่าเฮ็ดบ่โดนครับคลิปสั้นๆครับผม
แม่นจ้ะ
ครับผมขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผมขอบพระคุณ ทั้งในและต่างประเทศครับผมก่อนเสียมลาพาจากกับกอมหน่อยไว้ใช่ครับผมให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิร์ดสุขุสุคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองครับผม ให้อายุมั่นขวัญยืนครับผมอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผม ให้ลำๆรวยๆเบิดสุขุสุคนเด้อครับอำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ